เบิ่งดูพี่น้อง มันเป็นปากบักยางใหญ่บักยางใหญ่เลยเด้พี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ มันสิเป็นสวนสาธารณะนะแม่พี่น้อง บักยางใหญ่จังเด้พี่น้อง แล้วก็สิพาพวกเจ้ายางออกไปทางนี้เด้อพี่น้องเนี่ย เป็นสวนสาธารณะบักยางใหญ่ใหญ่บักยางคักเลยพี่น้อง แล้วก็สิพาอ้อมไปเบิ่งทางพุ่นพี่น้อง ทางนี้ก็สิเป็นหมู่บ้านคนเนาะพี่น้อง น่าเที่ยวมากๆเลยพี่น้องนะอยู่มากๆพี่น้อง อัน สวนสาธารณะหม่องนี้แม่พี่น้อง ลังหมองกะแดดลังหมองกะอัน กะบดพี่น้อง ลังมองไหนที่มันอยู่ภูเขามันก็เป็นนั่นไกลๆภูเขาก็เป็นหมอกมาแล้วเด้พี่น้อง เดี๋ยวก็สิพายางไปเบิ่งไกลๆเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง มันเป็นปาก ยางใหญ่ซึ่งสวยมากๆเลยพี่น้องเบิ่ง สามารถให้เฮาเอาสาดเอาหยังมาปูนางปิกนิกกันไหมพี่น้องเนี่ย เนี่ยเห็นบ่พี่น้องป่าสนทั้งนั้นพี่น้องเนี่ย เนี่ย เห็นบ่พี่น้องพุ่นล่ะ งามคักเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็จะพาพวกเจ้ายางมาเบิ่งทางนี้พี่น้อง ซึ่งมันสวยมากๆพี่น้อง นี่พี่น้องก็จะพาพวกเจ้ามาเบิ่งทางนี้พี่น้องนี่ เขาสิเอาอัน เอาหยังก็พี่น้องเอาอันลวดเอาหยังกั้นไว้อยู่ได้พี่น้องแบบว่า อันนี้คือว่ามันเป็นเขตของสาธารณะมันสิมีฮอดหนีอย่างประมาณนี้แม่พี่น้อง นี่ พาพวกเจ้ามาเบิ่งพี่น้องมันพุ่นทางรถบ่ค่อยมาพุ่นละพี่น้องเห็นบ่พุ่นละ บ่ค่อยมาจากทางพุ่นละพี่น้องรถอ่ะพุ่นน่ะ พุ่นละพุ่นละรถบ่ค่อยมาจากทางพุ่นละพี่น้องพุ่น นี่ละพี่น้องรถอ่ะ แล้วก็สิซูมให้เบิ่งพี่น้อง นี่พี่น้อง รถบ่ค่อยก็มาจากทางพุ่นทางพุ่นละพี่น้องโอ้พุ่น ภูเขาอีกฝั่งหนึ่งพี่น้องพุ่นพุ่น อีกฝั่งพุ่นก็งามพี่น้องข่อยอยากไปทั้งสองฝั่งพี่น้องเบิ่ง นี่พี่น้องเบิ่ง งามค่ะงามแน่เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งพุ่น พุ่นน่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็จะพาขึ้นไปเบิ่งอีกมองนี่พี่น้อง พุ่นน่ะงามคักบ่พี่น้อง เป็นเดินบักยางใหญ่หนึ่งพี่น้องอันนี้มันเป็นทางผลมันจะเป็นของเขาเนาะพี่น้องมันเป็นของสาธารณะเนาะพี่น้อง ของสาธารณะมันก็มีตั้งแต่อยู่ตอนนี้พี่น้องฟังทางนี้นี่ เขาสิเฮ็ดอันนี้อ้อมไว้เนี่ยพี่น้องเป็นลวดเป็นเหล็กอ้อมไว้พี่น้อง ส่วนของสาธารณะเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง งามค่ะงามแหน่อีหลีเด้อพี่น้อง พ่นน่ะโอ้ย เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เดี๋ยวว่ามันงามคักบ่พี่น้องเบิ่งเบิ่ง พ่นน่ะ แห่งมาอยู่เทิงพี่แห่งงามเนาะพี่น้องแล้วก็สิซูมอีกพี่น้อง นี่ซูมให้พวกแกเห็นไกลๆจังซี่พี่น้องโอ้ยแห่งตางามเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง นั่นล่ะพี่น้องมองรถตุกข่อยแล่นพุ่นละพุ่นละ พุ่นละทางตุกข่อยเมียบ้าน ตุกข่อยมาจากมองพุ่นละพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะโอ้ยสวยเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง พุ่นน่ะ สวยคักพี่น้องน่ามาอยู่เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งพูนอยู่ทางภูเขาพี่น้องพุ่นน่ะ หมู่บ้านทางพุ่นนี่ก็สวยพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นล่ะ พุ่นล่ะ สวยมากๆเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง พุ่นละทางรถพี่น้อง โอ้ยข่อยอยากลงไปแล่นเล่นในป่าหญ้าหม้องนี้แม่พี่น้องพวกเจ้าว่าคือข่อยบ่ เห็นไหม เดินแง่ๆกว้างๆเลยเนาะพี่น้องโอ้ยลงไปแล่นเล่นคือสิดีแม่พี่น้องข่อยว่าแม่ มันต้องลงไปอีกทางหนึ่งพี่น้อง เขาจังค่อยเสียนั่นได้พี่น้อง เขาจังค่อยเสียนลงไปแล่นเล่นป่าหญ้าป่าเดินนี่ได้พี่น้อง งามคักงามแน่พี่น้องโอ้ขอออนซ้อน น่าอยู่แฮงเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง ข่อยก็ฮ้อนแดดเด้อข่อยสิพาพวกแกมาเข้าห่มเด้อพี่น้องบัดเนี่ย นี่ นี่พี่น้องห่ม นี่พี่น้อง นี่ล่ะพุ่น ฮ้ายงามค่ะงามแน่พี่น้องเบิ่ง พุ่นล่ะงามเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเบิ่ง ข่อยซูมให้เบิ่งไกลๆเห็นดีเนาะพี่น้องงามค่ะงามแน่บรรยากาศพี่น้องโอ้ยเบิ่งเบิ่ง พุ่นน่ะ ไกลปานใดก็เลี้ยวเห็นเบิดพี่น้องเอ้ยงามคักงามแน่พี่น้องเนี่ยเบิ่ง พุ่นน่ะ อันมืดอื้อคือนั่นอันนั้นได้พี่น้องน่ะหมอกได้พี่น้องค่ะน่ะเห็นบ่ คันภูเขานี่เป็นจังซี่แหละพี่น้อง คันอากาศเย็นแน่ก็หมอกขึ้นตั้งแต่พี่น้องหมอกลงแต่พี่น้องเนี่ย พุ่นละหมอกลงพี่น้องเห็นบ่พุ่นน่ะพุ่นน่ะ มืดอื้อคือน่ะแม่นหมอกลงแล้วได้พี่น้อง คันอากาศสิเย็นๆก็สิเป็นจังซี่แหละพี่น้อง พุ่นน่ะโอ้ยงามคักหลายพี่น้องเบิ่ง น่าไปพี่น้องข่อยอยากไปย่างทางพุ่นทางพุ่นทางพุ่นไหมพี่น้อง มันสิเป็นประมาณว่า มาเป็นลุบๆอยู่หม่องนี้หม่องเป็นแอ่งแม่พี่น้องหม่องนี้มันสิเป็นแอ่ง ต่อจากนั้นสิเป็นภูเขาเมิดพี่น้องเนี่ยมันสิเป็นแอ่งแต่หม่องนี้พี่น้องเนี่ย เขาเจ้าก็มาสร้างบ้านสร้างหยังอยู่ในนี่แม่พี่น้อง โอ้ยเบิ่ง พวกข่อยก็อ้อมภูเขามาตั้งแต่ทางพูนทางไกลๆพุ่นล่ะพี่น้องพุ่นน่ะ พวกข่อยอ้อมภูเขามาแต่ทางพุ่นล่ะพี่น้องพุ่นพุ่นทางพุ่นล่ะ ขึ้นมาสั้นที่10พี่น้องพวกข่อยเขาเฮ็ดกันได้ให้เฮาขึ้นเฮ็ดให้กันได้ให้เฮาขึ้นแล่นรอบแม่พี่น้อง10สั้นพะนะพี่น้องขึ้นมาฮอดหม่องนี้พี่น้อง แล้วมันยังค่อยสิมาเป็นเวิ้งหม่องนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่ง สอนสด งามค่ะงามแน่แม่ ปะนะ คุ้มค่าม้าอยู่พี่น้องคุ้มค่าม้าไกลอยู่ เดี๋ยวข่อยสิไปอัน หาเบิ่งหม่องไม้อีกอยู่พี่น้องออกจากหม่องนี้ก่อน ไปก็สิไปหม่องไม้อีก ไปหาถ่ายภาพบรรยากาศพวกเจ้าเบิ่งงามๆพี่น้อง พี่น้องงามคักปะ งามคักงามแน่เนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศดีคักดีแน่โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง แต่มาอยู่พี่น้องให้ข่อยอยู่จังสี่ข่อยอยากอยู่พี่น้องเนี่ย ขันอยู่จังสี่พี่น้อง แต่ขันเฮียนไปตั้งอยู่ทั้งภูเขาในป่าทั้งภูเขาข่อยบ่เอาได้พี่น้องข่อยย่าน ขันแบบนี้ข่อยมักอยู่พี่น้องเนี่ย ขันเป็นไอ้แบบนี้เนี่ยข่อยมักน้ำอยู่เนี่ย ขันมันเป็นอันอยู่ลุบๆแบบนี้แบบที่ว่าเขาบ่ได้อยู่ทั้งภูเขาเลยแม่พี่น้อง ข่อยเอาน้ำอยู่แบบนี้ข่อยมักอยู่พี่น้อง หนาอยู่ หนาอยู่แห้งพี่น้อง แต่ว่าขันหนาหนาวนี่เลี้ยวบ่เห็นหยังเลยพี่น้องเนี่ย หมอกมืดไปหมดเลี้ยวบ่เห็นกันเลยได้พี่น้องเนี่ยหนาหนาวนี่ หิมะก็สิเต็มเดินนี่แหละพี่น้อง หนาหนาวบ่ต้องห่วงเลยพี่น้องนี่หิมะนี่เต็มนี่เลยแหละพี่น้อง แต่ว่าพวกข่อยก็มาบ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่าถนนหนทางมันนั่น งดโง่โง่เหี่ยวแห้งพี่น้องมันอันตราย ข่อยคือสิบ่มาดอกพี่น้องเอ้ยมาเล่นหิมะกันที่ทางเป็นแบบนี้ข่อยย่านพี่น้อง ถึงรถที่ไหม้ก็ซ้ำมาข่อยก็ย่านคือเก่าพี่น้อง ข่อยเห็นหนทางแล้วข่อยบ่สู้พี่น้องข่อยย่าน นี่ น่าอยู่แห้งเนาะพี่น้องเนาะงามคักงามแน่แม่ข่อยอยากมาถ่ายบรรยากาศพวกเจ้าเบิ่งจังซี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวอีกจังน้อยข่อยก็ได้อยู่แตะบ้านแล้วเด้พี่น้องเอ้ยพวกเจ้าก็บ่ได้มาเบิ่งได้บรรยากาศงามๆจังซี่พี่น้อง ซึ่งข่อยอยู่แตะบ้านแล้วบัดที่เนี่ยผัวข่อยไปเฮ็ดงานวันที่3 สิงหาเนี่ยพี่น้อง ข่อยจะได้อยู่แตะบ้านแล้วข่อยบ่ได้ไปใส่มาใส่แล้วพี่น้องพวกเจ้าก็บ่ได้เห็นเราวิวงามๆอีกพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ให้เบิ่งเบิ่งข่อยอ่อนซ้อนข่อยอ่อนซ้อน เพิ่นน่ะ งามคักไรก็ได้เนาะพี่น้องเบิ่ง อันแดงๆเนี่ยปั๊มน้ำมันเด้พี่น้องนะ อันนี้จะเป็นโรงแรมเขาเป็นบ้านคนบ่บ้านคนละพี่น้องไปบ้าน อันน่ะ คนน่ะโอ้ยงามคักงามแน่เนาะจ้าเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง งามคักงามแน่พี่น้องพวกเจ้าอ่อนซ้อนน้ำข่อยบ่เบิ่ง ตอนนี้ก็ยังอยู่หมองนี่ข่อยก็สิถ่ายพวกเจ้าเบิ่งหมองนี่ล่ะพี่น้อง ข่อยออกจากหมองนี้แล้วจังค่อยไปเบิ่งหมองใหม่เนาะพี่น้อง มื้อนี้ข่อยสิไปหลายหม่องอยู่พี่น้อง ขันเวลามันบ่ค่ำก่อนเด้พี่น้อง ข่อยสิไปฮอดทะเลบ่ล่ะข่อยสิได้ไปบ่มื้อเนี่ย จะให้ลูกข่อยออกจากสนามมันมองอันเด็กเล่นกัน ข่อยก็สิไปต่อทะเลพี่น้องอันนี้มันแดดข่อยเลี้ยวบ่เห็นเด้พี่น้อง นี่ แดดแห้งโพดไหมพี่น้องข่อยเลี้ยวบ่เห็นเด้ มา งามคักงามแน่เนาะพี่น้องเนาะ โอเคแล้วจ้าเด้อ ใครมาเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe ใบบักกูดให้กันได้เนาะจ้าเนาะพอมีกำลังแรงใจเฮ็ดช่องต่อไปเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวมีโอกาสสิมาหาถ่ายรูปวิวงามๆมาให้เบิ่งอีกเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อสุขุสุขคนสิมาเบิ่งกันเนาะจ้าเนาะ ก็ ขอฝากไว้ในเด้อจ้าเด้อช่องน้อยๆนี่เนาะจ้าเนาะพอมีกำลังแรงใจเฮ็ดช่องต่อไปเนาะจ้าเนาะ อย่าลืมกด Subscribe ใบบักกูดกดไลค์กดแชร์กันในเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้า บ๊ายบาย